สวัสดีครับ พบกับ Smart Life Smart City กันอีกแล้วนะครับ ผ่านมาแล้ว 5 EP เข้าสู่ EP ที่ 6 คุณผู้ชมครับ เมื่อก่อนหม้อแปลงไฟฟ้าที่อยู่ตามถนนหนทางบ้านเรา จะอยู่บนเสาไฟฟ้า ซึ่งก็มีทั้งเล็กและใหญ่ มีสายไฟระเกะระกะเต็มไปหมดเลยแหละครับ จากนั้นครับก็มีหม้อแปลงไฟฟ้าที่ตั้งอยู่บนดิน หรือว่าอยู่บนฟุตบาท รวมไปถึงสายไฟถูกย้ายลงไปอยู่ใต้ดินครับ แต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่า มีหม้อแปลงไฟฟ้าที่สามารถอยู่ในน้ำได้ด้วย ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปตามหาคำตอบกันครับ
หม้อแปลง Submersible Transformer ที่ได้รับบัญชีนวัตกรรมนะครับเป็นของบริษัทเจริญชัยรายแรกของคนไทย เพื่อรองรับโครงการสมัยใหม่ อย่างเช่น โครงการสายใต้ดิน โครงการมหานครไร้สาย เพื่อให้สอดคล้องเมืองจะได้เกิดความเสถียรภาพของระบบไฟฟ้า และเกิดความปลอดภัย โครงการที่เป็น Smart City หรือ Smart Hospital เพื่อเกิดความปลอดภัยและก็ความเสถียรภาพของระบบไฟฟ้า น้ำท่วมเราก็ยังสามารถจ่ายไฟได้นะครับ แต่ก่อนนี้เนี่ยน้ำท่วมเราต้องมานั่งดับไฟนะครับ ปัจจุบันนี้หม้อแปลงสามารถทนแรงดันได้สูงถึง 3 เมตร ตามมาตรฐาน เดี๋ยวเราจะพาไปดูการทดสอบมาตรฐานที่รองรับไว้นะครับ หม้อแปลงจมน้ำหรือหม้อแปลง submerse เนี่ยนะครับทางเจริญชัยเนี่ยได้ออกแบบเป็นพิเศษนะครับ การดีไซน์ตรงนี้เนี่ยเน้นถึงความปลอดภัยนะครับตามมาตรฐาน IEEE Standard นะครับ เหมาะสมกับพื้นที่ที่มีทางเท้าแคบนะครับ และพื้นที่ที่มีน้ำท่วม ตรงนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับพื้นที่ที่ต้องการความปลอดภัยสูงนะครับ เรื่องด้านอัคคีภัยนะครับ พื้นที่ที่ต้องการทัศนียภาพที่ดีนะครับ ความร่วมมือในการคิดค้นครั้งนี้เนี่ยเราได้รับความช่วยเหลือจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ของพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับ ทีมงานของเราเนี่ยก็ได้นำเทคโนโลยีของ robot มาเพิ่มเติมนะครับ และเราก็เสริมต่ออีกก็คือเรื่องของ IoT นะครับให้เกิดความ smart ของ Product มากขึ้นนะครับ ในการคิดค้นครั้งนี้เนี่ยเราทีมงานและคณะอาจารย์เนี่ยก็ใช้เวลาประมาณพัฒนาและวิจัยเนี่ยประมาณ 5 ปีนะครับ ตอนนี้เราใช้งานเกือบ 3 ปีนะครับในการใช้งานจริงนะครับ ปัจจุบันนี้เราก็ได้มีหน่วยงานรัฐนะครับและหน่วยงานการศึกษาได้เข้ามาเยี่ยมชมการทดสอบของการใช้งานของหม้อแปลง Submersible Transformer หรือหม้อแปลงจมน้ำนะครับ ความแข็งแรงและปลอดภัยนะครับ ทางบริษัทเนี่ยได้มีการทดสอบการจมน้ำตามมาตรฐาน IEEE Standard ตัวถังหรือโครงสร้างของตัวถังเนี่ยเรามีการทดสอบทนต่อสภาวะของความเป็นกรดและด่าง หม้อแปลง submerse ลดค่าใช้จ่ายการบำรุงรักษาเนื่องจากเป็นระบบปิด 100% นะครับการตรวจเช็คสภาวะหรือสภาพของหม้อแปลงนะครับด้วยเราเสริมเทคโนโลยีเข้าไปก็คือด้วยระบบ IoT นะครับสามารถออนไลน์ได้นะครับรู้สภาวะ แบบออนไลน์ กลุ่มเป้าหมายของทางบริษัทนะครับก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการไฟฟ้านครหลวงและภาครัฐกับนโยบายระบบไฟฟ้าสายใต้ดินนะครับทั้งในเอกชนคอนโดมิเนียมหมู่บ้านนะครับที่มีพื้นที่ที่ดินราคาสูงหรือพื้นที่ที่น้ำท่วมขังบ่อย
และที่เห็นอยู่ด้านหลังของผมนี้นะครับก็คือหม้อแปลงจมน้ำจากคุณสมบัติที่กล่าวมาของหม้อแปลงไฟฟ้าจมน้ำได้หรือ Submersible Transformer เป็นหม้อแปลงที่ตอบโจทย์สำหรับระบบการจ่ายไฟฟ้าใต้ดิน หรือพื้นที่ที่มีทางเท้าแคบมากๆ รวมไปถึงพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังอยู่เสมอด้วยครับ การนำหม้อแปลงติดตั้งแบบจมน้ำจะทำให้ทัศนียภาพของเมืองนั้นสวยงามมากยิ่งขึ้น และทำให้เมืองนั้นเป็นเมืองน่าอยู่ Smart Life Smart City โปรดติดตามใน EP ถัดไปนะครับว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร มาร่วมกันขับเคลื่อนสู่เมืองน่าอยู่กันนะครับ สวัสดีครับ